สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ขี่รถไปกรมขนส่งนะครับ ปทุมธานี กรมขนส่งปทุมธานีนะครับ สาเหตุของที่จะต้องไปกรมขนส่งนั่นก็คือเพราะภาษีนะครับ ตัวภาษีของผมเนี่ย ขาดไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ <laughs> โอ้โห ขี่ไม่ได้ดูเลย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อพรบกันนะครับ ไม่ใช่ดิไปต่อภาษี แต่ว่า ต่อภาษีต้องมีพรบ คอนเซ็ปต์เขาอะนะ ดังนั้นแล้วก็เราก็จะไปทำทั้งสองอย่างเลยนะครับ นั่นก็คือต้องไปต่อพรบซื้อประกันนะครับ ประกัน ประกันอุบัติเหตุ หรืออะไรเนี่ยเขาเรียกประกันพรบอ่ะ เออ แล้วก็ถึงจะไปต่อภาษีได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย อ่า ตรงกรมขนส่งปทุมธานีนะครับ ก็จะอยู่ทางไปลาดหลุมแก้วนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ วันนี้แดดร้อนมากครับวันนี้ <laughs> ประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ดมั้ง นะครับ ก็ มีประมาณสองขั้นตอนนะมั้ง ซื้อประกันนะครับ พรบ แล้วก็ถึงจะไปต่อภาษีได้นะครับ อ่ะ โอเค ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับ นี่เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแยกข้างหน้านะครับ อีกอย่าง เลี้ยวขวา นี่ตรงไปไม่ได้นะ โอเค ขอแทรกนิดนึงแล้วกัน อืม ฟอ แทรกนี้นะ เลี้ยวขวาเนี่ย จอดข้างหน้า เฮ้ย เอา <laughs> โอเค เกรียนๆนิดนึง เลยเส้นทึบมานะครับ ขนส่งปทุมธานีนะครับ ก็เลี้ยวขวาตรงนี้นี่แหละ เราเกรียนๆมาอยู่หน้าสุดเลย เพราะว่าทางข้างหลังนะครับ เป็นทางตรงไปจะจอดตรงนั้นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องแทรกหน้ารถบรรทุกมา แต่ต้องระวังหน่อยนะครับ อ้าว นี่ ว่ากูเกรียนแล้ว ฟอร์จูเนอร์ดำเกรียนก็กูอีก นี่ไง เกาะกลางถนนเลย เอา ว่าไงล่ะลูกพี่ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเขา นี่เดี๋ยวเราก็รอไฟแดงนิดนึง
ดูนะครับ ดูว่ามันจะไปไปยังไงเมื่อกี้เหมือนจะออกตัวแล้ว
เจ้าถิ่นเขา ไอเราว่าอยู่หน้าสุดแล้วนะ <laughs> เจอ Fortuner เข้าไปอยู่หน้าสุดกว่าเราอีก ไปกันนี้ทางเข้านะครับก็ประมาณนี้กรมขนส่งปทุมธานี นะครับมาทางลาดหลุมแก้ว ด้านซ้ายมือก็จะมีสำหรับต่อพรบนะครับหลายเจ้าอยู่เหมือนกันเราสามารถมาต่อข้างล่างนี้ได้นะ เนี่ยด้านซ้ายมือ แต่ถ้าเราสะดวกเย็นๆหน่อยก็คือไปต่อข้างใน ต่อข้างในในกรมขนส่งเลยนะครับจะมีจุดที่เป็นเคาน์เตอร์นะครับที่เขารับต่อพรบอยู่ทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะครับ หาที่จอดแป๊บนึง ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เราก็ตามไปฟอร์จูเนอร์ดำนี่นะมา ไปไหนไปไหนไปด้วยเอา ชิบหาย จอดนี้ไม่มีที่จอดมอไซค์นะ <laughs> ไปกลับคืนดีกว่าเรา
ตรงไหนวะ
ปึ๊บหาที่จอดแป๊บหนึ่ง ที่จอดมอไซค์น่ะเห็นแล้วแวบๆอยู่ซ้ายมือครับ
เดี๋ยวก็ไม่ได้
ที่จอดรถจักรยานยนต์ อยู่ซ้ายมือ
อืม ตอนนี้ก็ได้
เอาได้ได้ได้เลี้ยวขวานี่แหละ โอเค ถึงแล้วนะครับกรมขนส่งทางบกปทุมธานี อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในตึกกันนะครับ นี่ครับฝ่ายทะเบียนรถนะครับ เปิดตั้งแต่ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น คันแรกเลย เดี๋ยวเราเข้าไปนะ นี่ เราเข้ามานี่นะครับ นี่พรบ
ต่อพรบรถจักรยานยนต์หน่อยครับพี่
พี่เขาไล่มาอีกช่องหนึ่งนะครับ พี่เขาไล่มาช่องนี้ช่องนั้นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่า วงเงินไม่พอนะครับ ให้มาต่อที่ช่องนี้วงเงินจะสูงกว่า ไม่รู้จริงหรือเปล่า เท่าที่เช็คข้อมูลดูนะครับก็ ค่าต่อพรบนี้รู้สึกจะ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ขึ้นไป อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้าบาท เนี่ยหกร้อยสี่สิบห้าบาทครับ ค่าต่อเมื่อกี้นะครับ หกร้อยสี่สิบห้าบาท นะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไป โอเค เรียบร้อยแล้วเราตามมาเรื่องได้ โอเคครับ
ครับ
เราได้มาแล้ว ต่อไปของเราก็คือจะต้องไปต่อคิวนะครับ เพื่อรับบัตรคิว ทำต่อภาษี พี่คนข้างหน้านะครับ เขาจะคอยแจกบัตรคิวนะครับ เช็คเอกสารของเราว่าครบหรือเปล่า นะครับ สำหรับต่อ ภาษี โอเค ยื่นเอกสารให้พี่เขานะครับ พี่เขาจะดูว่าเอกสารเราครบไหม แล้วก็เมื่อครบแล้ว ก็ให้บัตรคิวเรามา
ได้บัตรคิวมาแล้ว
คิวที่
ต่อไป
สามร้อย หกสิบเอ็ด
รอเรียก
ตอนนี้เราก็นั่งรอ นะครับ เพื่อให้ เจ้าหน้าที่เรียกสำหรับต่อภาษี <laughs> เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ ตอนนี้ <laughs> ช่วงโควิดเข้าครับ ช่วงโควิดนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ขอความร่วมมือให้ออกจากสถานที่นะครับ เพื่อฉีดฆ่าเชื้อก่อนประมาณ สิบห้า นาที โอเค ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราออกไปก่อนดีกว่า ให้ทีมงาน ฉีดฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้จบ
เปิดให้เข้าแล้ว จัดไป
เชิญหมายเลข สี่ ศูนย์ สาม
ได้ก็ผมมาตั้งแต่เจ็ดแปดโมงแล้วยังไม่ได้
เชิญหมายเลข
ข้ามไปตั้งหลายคน
ศูนย์
แล้วไปข้างนอกมารอบแล้วบ่ายสองแล้ว
ที่ช่องบริการหกค่ะ
ยังไม่มีเข้า
ครับผม ครับ อ่ะ เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยไม่ถึงห้านาที ได้มาแล้วนะครับหกสี่ ห้ากุมภาพันธ์ นี่นะครับตัวเก่า ตัวเก่าห้ากุมภาหกสามนะครับตัวใหม่ก็ห้ากุมภาหกสี่ เพราะฉะนั้นแล้วทำให้รู้ว่าถึงเราจะเลยมาเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่าภาษีก็คือก็ต้องต่อ จากเดือนเก่า นะครับที่เริ่มต้นต่อภาษีมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เล่มกัน ครับก็ต่อที่ห้า ห้ากพหกสี่เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะหมดมาแล้วหนึ่งเดือน แต่เราก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เราหมดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ ต่อ เขาเรียกว่าอะไรต่อ พรบแล้วก็ต่อภาษีนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ ตัวนี้เราก็มีไดทูนะครับเนี่ย ไดทูรู้สึกว่าจะขี่รถมาแล้วก็ต่อได้เลยตัวนี้ ตัวนี้ไดทูก็ ถ้าใครมีรถ รถยนต์นะครับก็สบายหน่อยเข้ามาต่อไม่ไม่ร้อนแต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ร้อนเอาการเหมือนกันนะ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับต่อพรบแล้วก็ต่อภาษีของรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ต่อไม่นานนะครับเมื่อกี้ทำไม่ถึงไม่ถึงนาทีนะมั้งเข้าไปที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ที่รับต่อภาษีนะครับแต่ที่เรานานนิดนึงก็คือต้องนั่งรอคิวนะครับตามคิวแล้วก็เสียเวลาไปกับ การฉีด ฆ่าเชื้อนะครับของโควิด สิบเก้า ก็ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรารอได้ <laughs> แต่วันนี้แดดร้อนมากครับ ออกมาเนี่ยประมาณ สี่สิบสาม องศาเลยนะเนี่ย โอ้ ร้อนจริงนะครับ เอา เป็นความสุขของการขี่รถจักรยานยนต์นะนะ ก็ต้องทำใจไปครับ เราได้พรบมาแล้วก็ขี่รถสบายใจแล้วตอนนี้กลับกันดีกว่า ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปต่อภาษีนะครับ รถจักรยานยนต์ที่ขาดไปแล้วหนึ่งเดือนว่าจะมีค่าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า มีค่าบริการไปต่อต้องทำขั้นตอนยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็ต่อได้ปกติสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ภาษีขาดนะครับ ก็เข้ามาดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ